โอ้โหสะระแหน่นะคะ ตอนนี้เยินมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระถางเดิมนะคะ ต้นเดิมนะคะ แห้งไปหมดแล้วค่ะ ว้าว ดูกระถางนี้นะคะ หลังจากที่บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะ โห คุณผู้ชมคะ ดูสิคะเนี่ย ทำสาวใหม่นะคะ ใบเริ่มใหญ่แตกยอดใบมากขึ้นค่ะ อย่าทิ้งนะคะ อย่าเพิ่งตัดทิ้งค่ะ ใครมีสะระแหน่โทรมๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ปลูกสะระแหน่ไว้นานแล้วเป็นปี แต่ว่าต้นยังไม่ตายมีบ้างไหมคะ แต่ว่าใบเขาจะเล็กลงแบบนี้นะคะ โทรมแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ แต่ยังมียอดมีใบอยู่นะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาทำสาวใหม่นะคะ ทำไงให้เขาเขียวเร็วนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ กระถางนี้นะคะแม่จิ๋มปลูกเป็นปีแล้วเนาะ ต้นเขาก็จะเริ่มที่จะแห้งนะคะ ใบใหม่ที่งอกขึ้นมานี่ก็จะเล็กลงค่ะ ทำยังไงค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย ทำให้สะระแหน่ของเรานะคะ กลับมาเขียวงามใบใหญ่เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีไหนเดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ นี่จะเป็นสะระแหน่กระถางเก่ากระถางเดิมค่ะ ที่ปลูกมานานแล้วนะคะ อันนี้ผลที่ได้จากการฟื้นฟูใหม่ค่ะ ที่เขาเรียกว่าทำสาวนะคะ คือต้นเขาจะเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็ใบก็จะเล็กลง ตอนแรกนะคะไม่มีใบเลย แต่ว่ารากเขายังอยู่ค่ะ ยังไม่ตายนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาฟื้นฟูต้นสะระแหน่แบบง่ายๆกระถางเก่าๆเดิมๆโทรมๆนี่แหละค่ะ ให้กลับมาเขียวงาม มียอดเยอะ มีใบใหญ่ให้เราไว้เก็บรับประทานที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็ใช้แค่สองสิ่งนี้เองนะคะ ทำให้ต้นสะระแหน่ของเราค่ะ กลับมาเขียวงามนะคะ รากเดินดีนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลย โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ผงชูรสค่ะผงชูรสนะคะ นอกจากว่าเพิ่มรสชาติให้กับอาหารแล้วนะคะ เขายังมีคุณสมบัติคือเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตดีต่อพืชด้วยนะคะ ทำให้รากค่ะ ดูดซึมนะคะ ไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและสะดวกนะคะ ต้นเขาก็จะเขียวเร็วรากก็เจริญงอกงามดีนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี่ก็คือที่บ้านนะคะ หุงข้าวทุกวันค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ เพราะว่าในนี้เขาจะมีวิตามิน บี มีธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชผักมาก ใช้ได้กับทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าเราใช้บ่อยๆนะคะ ดินนะคะ ก็จะร่วนซุยดินดีด้วย ดินจะเป็นผงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พืชผักที่เราใช้ก็จะแข็งแรงเติบโตเร็วไม่ค่อยเกิดโรคด้วยนะคะ ค่ะ แค่สองสิ่งนี้นะคะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ คุณผู้ชมเก็บมากก็ใช้มาก เก็บน้อยก็ใช้น้อยนะคะ อันนี้ก็คือพอเราเก็บได้ปุ๊บก็นำมาใช้เลยค่ะ ไม่ได้หมักไว้นะคะ ชูรสนะคะ ก็สักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กะกะเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆเนาะ ก็สักประมาณนี้ค่ะ หรือว่าใช้ปลายช้อนก็ได้นะคะ แต่ไม่จริงมันใช้ประมาณนี้ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยละ แต่ก่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเรามา ทำยังไงให้สะระแหน่เขาแตกยอดเร็วค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมดูนะคะ กระถางนี้ค่ะ คือเขายังไม่ตายเนาะ รากเขายังดีอยู่ แต่ว่าเนี่ยค่ะ แห้งหมดเลยค่ะ ต้น เนี่ยค่ะ เรามาตัดทิ้งออกให้หมดเลยนะคะ คุณผู้ชมทำตามวิธีที่จะทำให้ดูนี้เลย รับรองนะคะ สะระแหน่แตกยอดใบใหญ่แน่นอนค่ะ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชมต้องมาตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันไหนแห้งๆ แบบเนี้ย เอาทิ้งให้หมดเลยค่ะ มันจะมีใบเล็กๆนะคะกำลังโผล่ขึ้นมาเนาะ นี่แหละ ใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ แป๊บเดียวเขียวงามทันตาเห็นเลยค่ะ เนี่ยตัดไปเลยไม่ต้องเสียดาย แต่กลิ่นเขาหอมมากเลยนะคะ สะระแหน่นี่มีสรรพคุณทางยานะคะ นอกจากว่าประกอบอาหารแล้วเนาะ ใส่พวกลาบ น้ำตกนะคะ กินเป็นผักแหนม อร่อยมากเลยค่ะ น้ำมันหอมระเหยเขาก็มีประโยชน์มากๆด้วยนะคะเนี่ย เวลาใครวิงเวียนศีรษะนะคะ ใช้นี่ หายเลยค่ะ ขยี้ขยี้นิดนึงนะคะ ลดอาการบวมนะคะ นำใบสดๆนี่แหละ มาบดบดบด แล้วก็พอกตรงที่มันบวมอะค่ะ ได้ดีเลย อ่า ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราตัดกิ่งที่เสียๆออกไปแล้วเช็คดูดินด้วยนะคะ ว่าแน่นเกินไปไหม หรือว่ามีน้ำขังหรือเปล่านะคะ ใช้ส้อมนี่แหละนะคะ ง่ายๆจิ้มจิ้มค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยดินจะดีมากนะคะ เขาจะชอบดินร่วนปนทราย ดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ เขาจะงอกงามดีค่ะ โตเร็วด้วย นี่ค่ะ ใช้ส้อมจิ้มจิ้มนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยที่เราทำเมื่อสักครู่เลย ลดเลยค่ะ หนึ่งแก้วสองแก้วได้เลย แล้วก็นำไปตั้งไว้ที่มีแดดนะคะ เขาจะชอบแดดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกระถางที่ฟื้นฟูไว้แล้วนะคะ นี่ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะคะ เนี่ยสองกระถางเนี่ย อันนี้ฟื้นฟูก่อนแล้ว ใบเขาเริ่มที่จะใหญ่ขึ้นนะคะ แตกออกมาเยอะพอสมควรนะคะเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องเอาทิ้งเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ตัดแต่งเรื่อยๆ พอเวลาเขายาวนะคะ เราก็ตัดยอดไปรับประทานเนาะ เขาก็ยิ่งแตกค่ะ นี่แหละเป็นวิธีฟื้นฟูง่ายๆนะคะ ใส่ปุ๋ยเลย เท่านี้เราก็ได้สะระแหน่ใหม่นะคะ แตกยอดเขียวงามเป็นพุ่มแบบนี้ไว้รับประทานที่บ้านเลยค่ะ ใช้กับพืชผักชนิดอื่นได้ไหมคะแม่จิ๋มได้นะคะ นี่เป็นสลัดค่ะ นี่เป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ ที่ใช้เมล็ดหว่านไว้นะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ เร่งเขียวนะคะ เร่งราก เจริญเติบโตเร็วค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ พริกใช้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ทำให้ใบเขียวงามแตกยอดแตกใบดีค่ะ ต้นแข็งแรง แตกกอเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ กระตุ้นการออกดอกค่ะ พอออกดอกดีก็ได้ผลผลิตดีนะคะ เราก็จะได้พริกใบเขียวงามแบบนี้เลย ป้องกันพืชใบเหลืองด้วยค่ะ หลังจากที่เราฟื้นฟูแล้วก็ให้ปุ๋ยไปนะคะ เพียงหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ ใบเขาจะเขียวขึ้นค่ะ งามขึ้นสดชื่นนะคะ แล้วก็ประมาณ สาม วันค่ะ ยอดใหม่ก็จะเริ่มแทงออกมาให้เราเห็นนะคะ ใบเล็กๆที่เราเห็นอยู่ตอนแรกเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเขียวขึ้น ทันตาเห็นเลยค่ะ สูตรนี้ดีมากๆนะคะ คุณผู้ชมลองไปทำแล้วก็ฟื้นฟูกันดูนะคะ เราก็จะได้สะระแหน่ไว้รับประทานแบบนี้กันเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการฟื้นฟูต้นสะระแหน่ต้นเดิมโทรมๆนะคะ ให้กลับมาเขียวงามเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะได้สะระแหน่นะคะ ไว้รับประทานเองที่บ้านเขียวๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ